ที่ผมไปดูงานมานะ นั่นแหละ เอ็มก็จะคุยเรื่องนี้แหละคือจะเองจะจัดกันได้ยังไงกันนี่นะรวมหมู่รวมพวกกันจัดได้ยังไง ไม่ต้องขายเครื่องปั้นนะขายไอ้แฮมเบอร์เกอร์ก็ได้เก๋
ยากเลย
เออแล้ว
มีฝรั่งก็ไม่เห็นมันเกิด
เออมีฝรั่ง ช่างมันว่าเด็กน้อยก็ซื้อกินเก๋ ผมขายแฮมเบอร์เกอร์ไม่ต้องแพงนะ15 บาท เดี๋ยวผมไปซื้อไอ้ขนมปังมาก็ดูโฮมไม่ใช่ก็อะไรวิตโก้ ซื้อใส่กล่องมา ทำให้สวยเลย ผมเห็นอย่างนึงเลยที่ง่ายที่สุดเลยคือไอ้นี่แหละ เพราะว่ามีใส่กรอกเป็นถุงมามีไก่เป็นถุง <laughs> มาถึงเราก็มาใส่หยอดมะเขือซอสมะเขือเทศหยอดซอสพริกขายได้เลย <laughs> ยังไม่ต้องคิดอย่างอื่นเดี๋ยวคิดง่ายๆเลยดิเห็นไหมเรา ใครจะเอาพักเอาเตียงมาวางขายก็แล้วแต่เขาทั่ว
ได้หมดแล้วแหละ
อืม นั่นแหละตลาดวัฒนธรรมเนาะ เอาผู้ใหญ่เอารถไปจอดนั่นเนี่ย
จะได้คน
ใครจะเอายาดองมานั่งขาย ก็แล้วแต่ตัว
ได้หมดแล้วแหละ
เนี่ย ไม่ต้องมากอ่ะเมียวแค่คนละแค่นี้พอ คนละตัว ไม่ต้องกว้างนะสูงๆแค่นี้พอนี่ สักเขียนก็กว่านี่มีของวางขายเรียงๆกัน ลองทำดูไป
เดี๋ยวจะเอาเสื้อให้คนละตัวเสื้อที่ระลึกดังเกวียนนะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะเสียมีใครใส่
เออ
มีถุงเปล่าด้วย จะเอาสีไหน
ป๋าไม่มาใช่ไหมป๋า
เผาล้านเผาล้านเมียยังไม่ออกมาเลย เผาล้านเผาล้าน ถ้าลองเมียมาก็ มีแต่ว่า มานี่ดิ
อันนี้อยู่คนเดียว
เออตอนนี้อยู่คนเดียวมีคนเผาร้าน เปิดร้านปุ๊บต้องเผาร้านก่อน สุดยอดนะก็นั่นน่ะ พอเมียอยู่บ้านนี่ทั้งว่าเขาเอาไปหน้าร้านนะ ใส่กองไปนั่งกินกันหน้าร้าน เสียงมันหนุ่มเนาะมันยอมรับเสียงมันหนุ่ม เสียงเบียดมันนุ่ม แล้วนุ่มแล้วมีพลังคือเล่งได้
รอบที่แล้ว
แต่ของมิวเอียนนั่นก็ดังดีเด้อเอียนน้ำดำ
อันแดงอันแดง
เออแต่ว่าเสียงนุ่มแบบนี้แหละแต่ว่ามันเพิ่มแรงกว่านั้นไม่ได้แรง
มันก็ตามตัวมันเลยตามขนาดอันนั้นมันแค่นี้เว้ย
ใช่แต่ว่าเสียงก็นุ่มนะ
เอาวางไว้เลยครับมิวเลย
ฝากฝากฝาก ฝากให้ลูก
โลกเยอะเลย ผมมีเงินหลงอยู่แล้ว
เพลงนี่ดังแต่ปี3 35เนี่ย เฮ้ย35กันเนอะ33เพลงฝรั่งเพลงนี่ดังแต่ปี32 33เนี่ย
อ่ะ อร่อย
ดีเดียว
อย่างดี
อะไรมันที่ทำมันร่วง ลงคอดี ไอ้ลายอื่นที่ว่าพิสดาร ลายไทยพิสดารยังไงผมก็แกะได้นะแต่พอผมมาเจอลายสารน่ะผมนั่งงงเลยดิ
ชานไหน
ว่าจะไปแบบไหนอ่ะเนี่ย
ชานไหนให้
ลายสารดีว่าเนี่ยไหนไหมนะอย่างกระถางลูกนั่นน่ะลายสารไงลายกระเชือไง ลายคัตแต้นั่นน่ะ ผมนั่งงงเลยเดี๋ยวว่ามันขึ้นมันลงยังไง ผมเคยนั่งขีดนั่งวาดแก
เหมือนง่ายเลยเกตแต่ยาก
เหมือนง่ายแต่ยาก ไม่สามารถ
เออดูน่ะง่ายแต่ทำว่ารูมันเริ่มต้นยังไงเราให้มันจบตรงไหนพอดีเสมอกันอ่ะยาก
เนี่ย ยาก แล้ว
แค่แบ่งก็ยากแล้ว
จะแค่อีตอนที่ว่ามาแต่งที่ว่าเองเอาหัวไม่ปั้นน่ะ ไอ้จะให้มันสารกันไง
เออ แค่ขีดแบ่งให้มันลงเท่ากันทุกอันอ่ะก็ยากละ
ก็ยากใช่
เราคิดดูถ้าในกระถางอ่ะมันมีกี่อันที่ไขว่กันล่ะ
นั่นดิ ผมไม่อย่างงงเลยผมนั่งผมงงหมดเลยแต่ว่าหลายคนเขาก็เป็นเนาะ เขาก็ว่าง่าย
คนเป็นเรื่องก็ง่ายแล้ว
เออเข้าใจแล้วไง มันมีสูตรนับอยู่เท่าที่รู้นะว่าจะลงตัวตรงไหน มีคนบอกว่ามันมีสูตรนับอยู่นับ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 ทีนี้พอเองขีดขีดไปขีดไปก็มาขีดล่างขีดล่าง แล้วก็แกะอันที่จะแกะไม่ต้องขีด ลากเอาเอง แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีผมอยากแก้เปลี่ยนหน้าลายสารเนี่ยมันสวย แม่ลองสารเป็นลายสารองค์ทั้งลูกน่ะยังสวยเลยเด็กถ้าทำสีน่ะ แต่ของทำสีนะ ผมเห็นเขาแก้ต้องนั่งงง แต่ว่าบางคนมาเห็นผมแก้ลายไทยก็งงคือกัน ถ้าไม่แกจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้ไว้ <laughs> ก็มันอยู่ในหัวเองเนาะ <laughs> ยังจำได้หมดแล้ว <laughs> มันอยู่ในหัวเองหมดแล้ว
เป็นแล้วไงอันไหนเป็นแล้วมันก็อยังไงแหละ
ถ้าไม่แกจำได้แกสามารถที่จะใส่ลงล็อกมัน แล้วจำได้ยังไงว่ามันอยู่ตรงนี้ กับนกตัวนี้อยู่ตรงนี้
ก็เป็นแล้วว่าแหละ
โอ้ลายไทยเนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยหน่อยคนจะแกะเด้อค่อยมีใครแกะ แกะให้มันลงตัวลงล็อกจริงๆ แค่ตวัดหัวไอ้ หัวขนกให้พลิ้วยังไงนี่ก็ยากแล้ว มันลากไม่คือกันเนี่ย มันแข็ง
อันนี้ มันแต่ มันมีวิธีแบ่งไง
เมื่อมันมีวิธีแบ่ง
ถ้าเราลากกันไปแล้วก็ต้องแบ่ง
เออต้องแบ่งเอา
แบ่งเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้านั่นแหละแล้วก็ตี
นั่นแหละแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้า
ตารางไข
ตีตารางไขว่
ว่ลงมาจากหัวมุมที่นี่เฉียงมานี่
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ใช่ที่นี่เลยก็มันก็ยากมาทั่วที่นี่
เออเป๊ะเลย
มันก็จะพอดีเลย
มันจะพอดี
เกินนิดหน่อยล้ำนิดหน่อยเสียนได้นิดหน่อยไม่เป็นไรใช่
ไม่เป็นไร
แต่มิวไม่ชอบงานลายไทยมิวไม่ชอบ
ขนาด เนี่ย
ตอนเรียนก็ไม่ชอบ
เออแปลกเนาะ
ทุกวันนี้ก็ไม่ชอบเลยแต่ว่า
ผมชอบตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเลย
ได้เรียนเพราะว่าเขาสอนเหมือนกันแต่ว่าไม่ชอบไม่เอา
เออ
<laughs> ไม่ชอบ
ผมชอบแต่เป็นเด็กน้อยเลย
รู้ รู้ว่าเขาขึ้นกระนกยังไงรู้หมดแหละรู้เขาแบ่งยังไงช่องไฟช่องไรรู้หมดแต่ว่าไม่ชอบไม่ชอบก็เลยไม่ทำมันไม่สนุกไง
มันไม่สนุก
พอเราไม่ชอบมันก็ไม่สนุก
ใช่มันต้องเอาอันที่เองชอบ
ไม่เอาไม่ชอบเราไปอันที่ยิ่งชอบดีกว่ามันเหมือน ยิ่งทำมันยิ่งเบื่อแหละว่าเราอันที่ยิ่งไม่ชอบไหมล่ะ
นั่นนี่
โอ้ไม่ทำ
ผมเนี่ยผมชอบแต่เป็นเด็กน้อยเลยเพราะว่าไอ้ตอนเวลาที่เขาผมไปวัด ไหนที่เขามีลายไทยสวยๆน่ะผมจะไปยืนดูดิตามเสาน่ะ ทำไมเขาทำได้อย่างนั้นเนี่ยอยากทำเป็นที่นี่ มันสนใจแต่น้อยเนาะผมไปยืนดูอยู่ดิ ที่ เป็นลายอยู่หน้าโบสถ์เหมือนกันที่ว่าเขาปั้นปูนอะไรกันเนี่ย ผมชอบ ผมก็แต่ก่อนนี่ผมไม่รู้จักว่าคำว่าลายไทยดอกผมว่า ผมคิดเอาเองว่าอันนี้ลายของเจ้าเหมือนกัน ผมคิดกันเนี่ยลายมันต้องอยู่ในวัง เป็นของเจ้า
ขอแนะนำ YouTube Music แอปสตรีมมิ่งเพลงใหม่ล่าสุดจาก YouTube
ผมคิดแบบนี้เลยมันเป็นลายเจ้า มันไม่ใช่ลาย
ให้คุณได้ดูมิวสิกวิดีโอโปรด
ลายอย่างอื่นหรอก
หรือจะฟังเพลงต้นฉบับก็ยังได้
เห็นอะไรก็ว่าลายเจ้าเป็นเรื่องน้อยเนาะลายเจ้า
ดาวน์โหลดแอป YouTube Music วันนี้ใช้ฟรี 30 วัน มีข้อจำกัดเพิ่มเติม
เพราะว่าคนในวังเท่านั้นถึงว่าจะทำได้ไงหรอที่เคยได้ยินคนใหญ่เขาบอกว่าช่างที่เขาเอามาทำวัดทำวานี่เขามาจากในวังเนี่ยว่ะ ถ้างั้นก็ต้องเป็นลายเจ้าดิเนาะว่าอย่างนี้ว่า จนใหญ่เลยก็ยังติดคำว่าในหัวยังว่าลายเจ้าอยู่ คือไม่ได้ นึกมาอะไรก็ไม่ได้เขียนว่าลายไทย เหมือนกับยังเจอแฟบเนี่ย เจอผงตะฟอกอ่ะเรียกแฟบมันทุกอย่าง <laughs> จักยี่ห้ออะไรไม่รู้เพราะยี่ห้อแฟบมันเกิดขึ้นก่อน <laughs> รู้จักแฟบก่อนเงิน เสียงมันสะอาดเนาะ เสียงสะอาด มันไม่อื้อ
ไม่อู้ไม่อื้อ
ไม่อู้เสียงสะอาด
ไม่อู้ไม่อื้อเลย
เสียงสะอาดแต่ฟังราคาก็ยังว่าแหละ <laughs> สมราคา
ราคาสะอาดสะอาดกระเป๋า
ราคาก็สะอาด
สะอาดกระเป๋า
ราคาก็สะอาดแหละ
เขาเรียกราคาสะอาดกระเป๋า ด้านหลังรถ
ล่างกระเป๋าจริงๆเลย
ด้านหลังรถ เฮ้ยเอามีดเคี่ยวมาให้บ้างดำเนี่ยเอามาให้ตรงนี้เว้ยทำกูจะตัดใบกล้วยของมันไม่สวย ใบกล้วยที่มันกำลังเหลือง จะได้งามกว่านี้ แตกไว้ไหมแกนู่นเห็นไหม
แตกไปหมดแล้ว
<laughs> งามใหญ่เลย
น้อยหน่อยเนาะไอ้ตอนปลูกใหม่ๆเนาะ
โอ
ผมนึกถึง้ไอ้ตอนปลูกใหม่ๆนิดเดียว
นี่เลยนี่เท่านี่เลยนี่เท่านี่นี่ นี่เลยนี่เนาะ
เออนิดเดียวยังจำได้เลยวันมิวลงมันเหล็ก
โอ้ย
ทำไมทำมาเลยใหญ่สูงเลยนี่ได้ออกหนอดิที่นี่
ว่าหาได้กิน
กล้วยกล้วยกล้วยในกระถาง
ไหน
จะมีบ่อลง
เอา
วางไว้ก่อนวางประดับไว้ก่อนมา
ไหนโอ้อยู่ในกระถางมันเป็นกล้วยป่า ผมรู้แหละกล้วยป่า
เรือนพ่อช่ำไม้หายากเจอช่างเก่งอะ
เออ
แต่แม่ที่กระถางทุ่งดำว่างอยู่นั่นน่ะ ไม้หายากมันจะไม้หายากกันนะ
เออแม่นเลย ไปหายากจริงเลย
จ้ากำลังซื้อนี่นะ
ไปอาบน้ำ
กุญแจรถมา
เออบ้านผมมีขัดยิ่งกว่านี้อีกบ้านผมเป็นหนองเลย เป็นในนั้นเลยแหละเป็นบ่อเลยแหละ แม่ดีเนาะเอามาว่าอันนั้นไว้ไม่งั้นผมโดนยิกนี่
อะไรอ่ะช่าง
นี่เลยอ่ะ
ฮะ
ไอ้เหลี่ยมเสานี่เลยไม่งั้นผมโดนยิกยังวะ
เสียไม่แล้วเพราะว่ามีคนเดินเยอะไง
อืม
ทำแบบนี้
ไม่งั้นผมโดนยิกเมื่อกี้นี่ เรียบร้อยเดี๋ยวส่งไปเช็คก่อนเดี๋ยวผมจะต้องไปทำกระบานอีก อันนี้ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกระบานอีกยังไม่เรียบร้อยเลย การอีก